ใช้แผง1แผง 24 โวลต์ สูง max head คือดูดลึก 16 เมตรนะครับ max flow คือ 12 เมตรต่อชั่วโมง 12 คิวต่อชั่วโมงนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสายไฟ บวกนะครับ อันนี้ลบ จุดไว้รอเลย ตู้นี้เป็นตู้สำหรับตั้งเวลานะครับ ผมจะตั้งเวลา รดน้ำไม่ได้รดทั้งวัน อันนี้เราก็เปิดไฟเข้าระบบ ตั้งเวลา หรือจะให้อาหารสัตว์ก็ได้นะครับ สีเขียว ต่อท่อ นี่ครับ มันก็จะออกมาเป็นฝอย คือ พอความชุ่มฉ่ำมา เฟิร์นก็จะกลับคืนมา ฝอยนะครับ อันนี้เป็นหัวเก่า นี่นะครับ ทุเรียน